สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางไทยทุกคนเนาะค่ะเนาะ อี อีนางก็เอ่อมารายงานตัวอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าห้าสิบเนาะค่ะเนาะอีนางก็ตื่นมา ตื่นมื้อนี้ตื่นเร็วค่ะ ตื่นเร็วปกตินี่จะตื่นประมาณหกโมงหกโมงสิบห้านาทีเพราะว่าเข้างานเจ็ดโมงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นี่อีนางตั้งใจที่จะตื่นมาเพื่อที่จะเฮ็ดผัดหมี่ซั่วไปฝากเอ่อไปสู่หมู่ที่ทำงานกินค่ะพี่น้องค่ะก็มีหมู่ฟิลิปปินส์แล้วก็พี่คนไทยเนาะค่ะเนาะ แล้วอีนางก็จะเฮ็ดอ่าผัดหมี่ซั่วไปฝากหมู่คนอ่า คนเม็กซิโกเนาะค่ะเนาะเพิ่นอ่าเฮ็ดงานคู่กับอีนางคู่ขากันดีคักพี่น้องค่ะเฮ็ดงานอ่าสไตล์เดียวกันกับอีนางเลยเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้นี่เขาหยุด ferie พี่น้องค่ะเขาหยุด ferie สามอาทิตย์เนาะค่ะเนาะอีนางก็จะเฮ็ดผัดหมี่ซั่วไปฝากเขานำอยู่บ้านเพราะว่าบ้านเขาก็อยู่บ่ไกลเนาะค่ะเนาะอีนางหั่นผักเตรียมของไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนเขานอนแล้วค่ะตื่นเช้ามาก็แค่มาผัดเนาะค่ะเนาะอีนางสิผัดอ่าผักแล้วก็กุ้งลงลงเอาลงไปผักไปผัดก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอีนางย้านอ่า ผักบ่สุกอะนะเพราะว่าเส้นนี่ก็ต้มสุกมาตั้งแต่เมื่อเมื่อวานแล้วเนาะค่ะเนาะ ผัดผักกับกุ้งเสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปแล้วก็มาอ่าใส่ไข่ไข่ไข่ไก่อันนี้อยู่ประเทศนอร์เวย์ก็มีไข่ไก่สีน้ำตาลแบบนี้อยู่เด้อพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่ <laughs> อีนางไปได้มาจากโรงเรียนค่ะโรงเรียนอยู่ในเมืองโวสแหละพี่น้องค่ะโรงเรียนนี่มันจะมีอ่าเขาจะมีฟาร์มไก่ฟาร์มม้าเพื่อที่จะเอาไว้ลิเอาไว้สอนเด็กน้อยพี่น้องคะแล้วพอพอจะเข้าหน้าร้อนนี่ไก่มันไข่เพราะว่าหน้าหนาวน่ะไก่มันอั้นไข่ไว้มันมันบ่ไข่ค่ะพอพอจะเข้าหน้าร้อนนี่ไข่ออกมาเยอะมากแล้วแล้วโรงเรียนเขาก็เอาออกมาขายให้คนภายนอกเข้าเข้าไปสามารถเข้าไปซื้อได้แผงละประมาณหกสิบโครนพี่น้องสามสิบหน่วยเนาะค่ะเนาะอีนางก็ไปได้มาสองแผงจ้ะ ผัดหมี่ซั่วง่ายๆค่ะพี่น้องคะมันจะออกหวานแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะผัดหมี่ซั่วใส่ผัดใส่กุ้งอีนางหั่นกุ้งเป็นอ่าเป็นเป็นสองเป็นสองท่อนย้านบ่พอกัน <laughs> เพราะว่ากุ้งอีนางมีน้อยพี่น้อง <laughs> อีนางเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่อะเพิ่นบ่ค่อยมักกินกับข้าวที่อีนางเฮ็ดอีนางก็เลยจะต้องหาหน่วยกล้าตายทางอื่นพี่น้องมาซิมกับข้าวให้อีนาง <laughs> ผัดก็ได้กระทะใหญ่อยู่พี่น้องคะเอาไปฝากหมู่หมู่กินแล้วก็ว่าแซ่บว่าซั้นเอออีนางก็มีแรงเนาะพี่น้องเนาะคนเฮ็ดกับข้าวแล้วคนอ่าคนคนกินชมว่ากับข้าวที่เราเฮ็ดเนี่ยมันแซ่บคนเฮ็ดก็มีแรงพี่น้องเออ อีนางก็ลงมาผัดแต่เช้าแต่เช้าพี่น้องคะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ยังบ่ตื่นดอกค่ะ ชีวิตคนเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ พอเจอมงเจอหมู่ดีๆก็หานั่นหานี่ไปสู่กันกินเนาะพี่น้อง เพราะสร้าง อ่า ความสัมพันธ์อันไมตรีที่ดีต่อกันเนาะค่ะ โอ้ย ว่าแล้วขาดหยังขาดน้ำปลาบ่พี่น้องคะ ขาดบ่ได้เลยเดะน้ำปลานี่ <laughs> ผัดแป๊บเดียวก็แล้วค่ะ แล้วก็จะมาตักใส่กล่องใส่ซุปเปอร์แวร์เพื่อที่จะห่อไปกินตอนเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ตอนเที่ยงเป็นอาหารเที่ยง อีนางจะตักแบ่งออกใส่กล่องน้อยๆก่อนเพื่อที่จะเอาไปฝากหมู่ อ่า คนเม็กซิโกเนาะค่ะเนาะ อีนางจะขับรถเอาผัดหมี่ไปส่งให้เขาก่อน ก่อนที่จะไปเข้างานเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องคะ ผัด ผัดหมี่ ผัดหมี่ซั่ว อ่า เส้นหมี่ซั่วนี่อีนางซื้อแบบเส้นแห้งมาเนาะค่ะเนาะ ต้มห่อหนึ่งมันก็ได้เยอะอยู่จ้ะพี่น้องคะ นี่ตักแบ่งแล้วก็ตักใส่ อ่า ซุปเปอร์แวร์กล่องใหญ่ๆเอาไปสู่หมู่ที่ทำงานกินเนาะค่ะ เสร็จแล้วพี่น้อง แล้วก็มาเอากับข้าวเราใส่ถุงแล้วก็เตรียมตัวออกไปทำงานกันเลยจ้า มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเบิดวันพี่น้องคะ นอนก็สำบายอยู่แต่ว่ามันบ่สำบายตอนสิออกไปเฮ็ดงานนี่ติ <laughs> ถัดมาพ้อกันตอนแลงเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนแลงอีนางก็ตั้งใจที่จะกินนึ่งปลาค่ะ เป็นนึ่งปลา อ่า ปลาแดงพี่น้อง ปลาแดงทะเลเนาะค่ะเนาะ พี่คนไทยที่เฮ็ดงานนำกันนั่นล่ะ เขาให้อีนางมาค่ะ เขาว่ารสชาติมันก็คือคือกันกับปลา อ่า ปลาทับทิมว่าซั้น อีนางก็เลยลองเอามา อ่า ลองเอามาว่าสิมาเฮ็ดนึ่งเบิ่งหั้นนะพี่น้องคะ สีมันก็คือคืออยู่เดะพี่น้องคะ ทั้งสีทั้งเนื้อมันก็คืออยู่บ่เหม็นคาวบ่เหม็นกลิ่นทะเลเลยเนาะค่ะเนาะ นี่เฮ็ดกับข้าวพ่อใหญ่มันก็มามาจอกมาหยอกพี่น้องเอ้ย <laughs> อีนางสินึ่งแค่ชิ้นเดียวค่ะ เพราะว่าจะลองกินเบิ่งก่อน อีนางกินคนเดียว และอีกอย่างหม้อซึ้งอีนางมันน้อยพี่น้อง นี่อีนางตั้งใจที่จะเฮ็ดปลานึ่งกินก่อนเลิกงานก็ไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเสียเงินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผักกาดขาวเนี่ยหัวเนี่ยสามสิบ สามสิบหกโครนค่ะ หัวหนึ่งเขาขายเป็นหัวเนาะค่ะเนาะ หัวเล็กหัวใหญ่สามสิบหกโครนค่ะพี่น้องคะ ก็ถือว่าแพงอยู่นะ แล้วก็ไปได้บวบมา บวบนี่ได้มาในราคายี่สิบโครนค่ะ ตอนนี้นี่ค่าเงินกำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ย ชื่นใจพี่น้องคะ ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดสามจ้ะพี่น้อง เออ ยี่สิบคูณสามจุดสามจ้ะพี่น้องคะ นี่แล้วก็เอามานึ่งปลากับหม้อซึ้งน้อยๆของอีนางแล้วก็ตำน้ำจิ้มจ้ะ อีนางมักกินปลานึ่งกับน้ำจิ้มสามรสเนาะพี่น้องเนาะ เอาพริกที่ว่าแช่แข็งเอาไว้ค่ะ เอาออกมาตำแล้วก็เอามาละลายเนาะค่ะเนาะ ละลายบีบ เครื่องปรุงบ่หลายค่ะพี่น้องค่ะ มีน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ อ่า บักนาวแค่นั้นค่ะ ชูรสอีนางจะบ่ค่อยได้ใส่ กับข้าวอีนางส่วนมากจะบ่ค่อยใส่ชูรสค่ะ นอกจากจะเป็น อ่า น้ำพงน้ำพริกค่ะ ถึงจะใส่ชูรสเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าน้ำจิ้มสามรสแบบนี้นี่อีนางบ่ใส่จ้ะพี่น้องคะ มักกินรสใดก็ปรุงเอาเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ก็นั่งเบิ่งทีวีแล้วก็นั่งกินขนมไปนำจ้ะ อีนางก็ถามเลาเดะว่าเธอหิวข้าวรึยัง เธอสิกินข้าวบ่ฉันจะได้เฮ็ดให้ เลาก็บอกว่าเลายังบ่หิวว่าซั้น พี่น้องเอ้ย แล้วพออี พออีนางเฮ็ดกับข้าวของเจ้าของกินแล้วแล้ว พอ พออีนางสินั่งกินเลา เลาก็สิมาเฮ็ดกับข้าวให้เลากินเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เลามักเฮ็ดกับข้าวกินเองจ้ะ ผู้ใดที่เคยถามอีนางว่าบ่เฮ็ดกับข้าวให้สามีบ่ อันนี้เด้อพี่น้องเด้ออีนางมาตอบให้แล้วว่าเลามักเฮ็ดกินเองพี่น้อง <laughs> เพราะว่าอีนางเฮ็ดก็ถูกใจเลาแหน่บ่ถูกใจเลาแหน่ค่ะ นี่พี่น้องคะ ปลานึ่งอีนางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอ้ย หอมอยู่พี่น้อง บ่มีกลิ่นคาวกลิ่นทะเลอิหยังเลยเนาะค่ะเนาะ คือสิกินแซ่บอยู่ เสร็จแล้วก็มาจัดจานกันจ้า พี่น้องก็ไปกินข้าวกันเนาะค่ะเนาะ เราไปพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้อีนางก็มาทักทายพี่ๆน้องๆตอนเช้าแล้วก็ตอนแลง จบในคลิปเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เฮ็ดกับข้าวทั้งตอนเช้าตอนแลงเลยจ้ะ <laughs> เสร็จแล้วจ้า